ไม้สักไม่อบจะทำสีติดไหม บอกเลยนะคะว่าถ้าไม้สักที่มีความชื้นแบบเลื่อยออกมา แล้วมีความชื้นอยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสีจะไม่ติดเนื้อไม้ เพราะกระบวนการที่สีจะติดเนี่ยมันต้องซึมผ่านตัวเนื้อไม้ แต่บังเอิญน้ำปิดตรงเม็ดเซลล์เขาพอดี มันก็เลยไม่มีการดูดหรือว่ามีการเกาะตัวที่อยู่บนเนื้อไม้ สีก็จะเกาะอยู่บนน้ำ เพราะฉะนั้นสีที่เกาะบนน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้สีไม่ติด พอสีไม่ติดก็จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นไม้ที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ หรือเอาไปทำบ้านตกแต่งบ้านก่อนที่ทาสีเช็คความชื้นให้ดีก่อนนะคะ ถ้าไม้มีความแห้งสีก็จะติดนะคะ สีก็จะติดแต่ว่าถ้าไม้ที่มีความชื้นที่เหมาะสมที่สุดในการใช้ภายในอยู่ที่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราสามารถมีเครื่องวัดความชื้นแบบนี้ เราวัดความชื้นก่อน แล้วเราสามารถตัดสินใจได้ว่าเราทำสีได้ตอนนั้น แต่ถ้าใครที่ความชื้นยังสูงอยู่อาจจะพักให้ไม้ได้หายใจก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำสีเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดปัญหา แต่ถ้าใครที่อยากได้ไม้สักพร้อมอบที่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วคุณจะเอาไปทำสีต่อได้ ทัก Bobby Wood ราชาแห่งไม้ ได้ที่ S I K R U B O B B Y ไม้ดีบอกตรงดูแลจริง ส่งไม้พร้อมกับความรู้และความสบายใจให้กับคุณค่ะ